ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเมียกไอแลนด์นะคะเกาะ number 4 แล้วเราจะไปที่หาดลับด้านหลัง เราอยู่กันสองคนมาเตียวิไผลงเรือน้ำเฮามาเตีย เออเราอยู่กันสองคน แล้วก็เดินไปเดินไป เดี๋ยวมาเข้ารูไหนวะ เข้ารูนั้นหรือเปล่า ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติหน้าหาดหาดเล็ก ลานข้าหลวงเห็นปะ เนี่ยรูนี้ เรามากันสองคนแต่ยานจะโรยถึก เสือกินบาละเฮา
บนเกาะไม่มีเสือหรอโอ้
แอมสแก
ลานข้าหลวง หาดเล็ก ฟังเขาคือฟังข้าหลวงหรือฟังหาดเล็ก
หาดเล็ก
อันนี้ที่ไปในฟังไหน
หาดเล็ก
อะไรคือกัน
แต่หาดฝั่งนี้สวยกว่าฝั่งนั้น น้ำใสกว่า ไม่มีรองเท้ามาเลยนะดูสิ
บอกแล้วว่าให้ซื้อรองเท้าแบบฉัน
น่ากลัวมากแม่
ที่นี่ขายถูก350เอง
เหรอ
แต่ร้านเมื่อวานอะแพงเกิน500อ่ะ
อันละ500นะมันไม่ใช่เป็นลาย
500 แพงมาก
มันเป็นสีเขียวแก่สีดำสีเทาอะไรไม่รู้
โอ้ย แหงมันมีไล่แหงถือใน Shopee นะ
บ้า
เออ มีไล่นะแพง
แต่พื้นมันหนานะ
แหงสีดำล้วนสีแหงถูสีครีมล้วนสีถู
บ้า โอ้ยรูปเมื่อกี้อะไรบินผ่านไม่รู้อ่ะ วันนี้พามาเดินป่าเขาเขียว
มันไกลไปนี่บ่ลูก
เด็กไก่หัวละเขาจะกำลังย่าง
มันไกลป่านนี้บ่
แล้วก็ถึงแล้วเดินข้ามคลองนิดนึง อ๋อ staff only อ่ะรูนี้
เฉพาะเจ้าหน้าที่
เออ เหนื่อยไหม
ไม่รู้จักชื่อต้นไม้หรอกลูก
เหนื่อยไหมลูกอ่ะ
อะ
เหนื่อยไหม
สวย
อ๋อแต่อะไรมากัดฉัน มีเสียงนกฮูกด้วยอ่ะ มาเท้าเปล่าจริงๆพี่น้องดูสิ เมื่อย แบบว่าศึกษาธรรมชาติจริงๆอ่ะดูชุดก่อน
นิ่งไม่ได้นะคะยุงเยอะมาก
อุ้ยยุงยุงยุงอุ้ยไอ้มันกัดมือฉัน โอ้ยตัวบักใหญ่นึง
ขอยางรู้
อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะ Similan เนี่ย เราจะลงรูนี้กันนะ โอ้ยทำไมคลื่นแรงจังฝั่งนี้
ฝั่งนู้นสวยกว่า
มันไม่มีหินไงใช่พาจะไปหินตรงนั้น เอ้า
ฝั่งนู้นสวยกว่าฝั่งนี้ไม่ฟ้าเลย
ไม่หินหาย
มีแต่ใบไม้
หินมันหายไปไหนล่ะ ตอนนี้มาเยอะวันนี้
ฝั่งนี้น้ำ
ลูกหินอยู่โน่น แต่ว่าน้ำมันขึ้นสูงอ่ะ
ว่าอะไรลูก